รอบนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปเวียดนาม ไป โฮจิมินห์แล้วก็ยาจางค่ะ
ตั้งตารอกับอะไรบ้างคะ
กระเช้าค่ะแต่ปิด ไปแล้วอะทุกคน แต่ก็ ที่นั่นมันยังมีวินวันเดอร์อีก เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะต่างจากดรีมเวิลด์ที่ไทยหรือเปล่า แต่คิดว่ามันอาจจะ mood ดีกว่าเพราะว่าอยู่ติดทะเล
อ่า
ก็เตรียมตัวพอกครีมกันแดดกันไปด้วย
โอเคเลย เอาโชว์ก่อนโชว์ อันนี้แก๊งอะไรคะเนี่ย ทำไมไม่เอาหนึ่งเทไปเลยล่ะคะ รีวิวกาแฟหน่อย
Cheers ใส่น้ำตาลไปแล้วซองหนึ่ง
ยืนขาชิดยืนขาชิดปกติเลยเออมองไปมองไปเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ โอเค
เป็นแนวอันนี้ไหนนะ
ขอดูผลงานหน่อยค่ะ
ประเภทแบบว่าตัวน้อยๆ
สวย
ตัวน้อย
อืม
ๆเป็นไง
เลิศค่ะ
นี่ต้องดูนี่ต้องดูนี่
เฮ้ยทำไมนี่ดีจัง สวยอ่ะ
อยู่ตรงนี้
แบบ ได้ไหมจะถือให้ เงาอ่ะอ้วน
นี่คือร้านอาหารของเรานะครับ
ถึงแล้ว
นะครับ Đây
ทุกคนไม่หิว ก็ไม่ได้หิวอะไรมากมายนะคะแต่ว่าทุกคน
พร้อมใจกันลุก
พร้อมใจกันลุก ตื่นค่ะท่านประธาน
หลับ
อันนี้เขาบอกว่า
กดตดค่ะ
จะมาที่นี่อ่ะใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงคิดว่าเกินไหม
ก็ไปสวรรค์หลายรอบอยู่ <laughs> ก็คิดว่าคงเกินนะ คงเกินแหละ
เหมือนแล้วเหมือนตั้งแต่ฟ้าสว่าง
มันดูแบบว่าตื่นมาไม่จบสักทีคือ เออ มันไม่สุดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไปสวรรค์หลายรอบจริงๆพูดจริง มันไม่หลับเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ คุณนะ
เขาบอกว่าแม้แต่ไข่ก็ไม่ได้เดี๋ยวดูหน้าพี่จูน เหรอ เออคือ
ไม่รู้ ต้องพูดอะไรอ่ะ แต่กินได้
ได้ขอสามคำให้กับมือนี้
ผักฉ่ำมาก
<laughs> นี่คือ
ดีอยู่ค่ะ
ขอสามคำให้กับมือนี้
เหลือเต็มโต๊ะ
อร่อยสุด รสชาติแปลกประหลาดแบบคิดไม่ออกว่ามันคือรส
ฟิลขนม น่ารักมากเลยอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะมากดได้อ่ะ ไม่อันนี้ไม่น่ารัก อันนี้น่ารักอ่ะ โปเกมอนเหรอ ขนมที่นี่เขาน่ารักจัง แล้วเราจะมาดูความจริง คนกลุ่มนี้เขาทำ <laughs> คนกลุ่มนี้เขาทำอะไรกันคะ คนกลุ่มนี้เขาทำอะไรกันคะ
เอาซื้อน้ำเก๊กฮวยไปกินตอนเช้าครับ
อืมน้ำเก๊กฮวย
The next day.
ไปครับ นี่ สาวๆ ในบริษัท
อ๋อ
นี่ อะไรนะ
พอมันเยอะแล้วมันไม่ค่อยสวย
ใช่มันเยอะไปอ่ะ
เยอะกับบทเยอะมันเยอะกับบท
ข้าวมันไก่ไทยบ้านเขา ทำอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
หลบแดด
แดดโอ้ร้อนจริง เราก็ยังพาชมสาวๆจาก
เพราะว่าฝั่งนี้มันดู
Factorium กันอยู่นะครับ
ไม่มันเยอะจนมันไม่สวยอ่ะ
มันเยอะจนรกอะพี่ ทำงานที่นี่ดียังไงอย่างที่เห็นสาวๆเยอะใช่ไหมครับ ใช่ไหม
โนคอมเมนต์เรื่องนี้ครับ
อันนี้เรากำลังไปไหนคะพี่
สังเคราะห์แสงไปไหนวะลำธารนางฟ้าครับ เท่าที่เขาบอกมานะเพราะเมื่อกี้ก็นั่งหลับมา
คาดหวังกี่เปอร์เซ็นต์
หวังในเรื่อง
หวังอะไรนะ
ความสวยงาม
โอ้ยสวยสวยมากเลยที่นี่สวยมาก ใช่เพราะว่าไกลอยู่
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับ ลำธารนางฟ้า
เหมือนมาเล่นน้ำตกหน้าแรงบ้านเราอะ ได้อยู่ได้อยู่เย็นเย็นดี ถ่ายลิงปะ ลพบุรีไม่มี
น้ำไหลไงน้ำไหลไม่ใช่น้ำตก
แถวบ้านเลยอะ
รีวิวน้ำดีน้องนัทมาที่ถือกล้องมา
ไม่เอา
ทำไมตัวเองไม่อยากอยู่ในกล้องเลยอ่ะ ไม่ทำเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ
นี่ไงเหนือกล้องก็อยู่แบบนี้ไง
อ่ะรีวิว
ที่นี่ก็เหมือน
คือเขาพาเรามา cardio อ่ะ
เหมือนน้ำตกบ้านเรา
ไม่ใช่น้ำตกนะ
มันก็เหมือนน้ำตกบ้านเราอยู่นะ
ทรายมันก็นวดนวด
แต่ทรายมันนิ่มอยู่นะ
ใช่
ก็เดินเดินได้ชิวๆตอนแรกกลัวลื่น
ที่บ้านเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ที่บ้านเราก็คือลื่นหิน
น้ำมะพร้าวเหรอต้นซื้อ ที่เป็นข้าวห่อรถไง
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับที่นี่
ไม่มีครับ ร้อน
คุณไม่มีความประทับใจเลยเหรอคะ
ร้อนนะร้อนครับน้ำเย็นดีที่เหลือร้อน
ตรงกลางอ่ะดีสุดแล้ว อย่างแรกเลยก็คือให้เททรายก่อนแล้วก็ล้างเท้าที่ลำธาร
มีความคิดเห็นยังไงกับที่นี่คะ เย็นดีนะคะมีความคิดเห็นยังไงกับที่นี่คะ
เขามีแผนล้างเท้า
เอา ตกลง
ดีๆนะดีๆนะหลุดไปกับน้ำไม่ได้นะ
ไอ้งูตัวนั้นปะ ที่โจ
งูข้างในเขาก็มี
เอาเหรอ
ไม่หมายครับ
ธรรมชาติสุดๆไม่ไปได้ไหม
โอ้แต่ช่วยได้เยอะนะเหมือนนวดเท้าเลยอ่ะ จริง ช่วยได้เยอะเหมือนนวดเท้าเลยเหมือนแบบคลองบ้านพี่
เป็น <laughs> ทริปที่ประทับใจยัง
เอาความจริงหรือว่ายังไง
เอาความจริง เรามันคนจริงอยู่แล้ว
ประทับใจมาก
ประทับใจอะไรที่สุด2 วันมาเนี้ย
อาหารอร่อยมาก แบบแต่ละที่
ก็พี่ถ่ายไหม
ไกด์น่ารัก
ถ่ายได้ไหม
อ๋อ ถ้าลงคลิปนี้ไปบ้านแตกวะเนี่ย
ไม่แตก เพราะว่าคือไกด์แค่น่ารักแต่เรารักแฟนที่สุด
君の虜になってしまえば
หาแต่เรื่อง
2 วันมานี้ประทับใจอะไรบ้างคะ วีวี
มันแล้ว ถ่ายดูในนี้มันก็ดูสวยอยู่หรอก
ประทับใจไหมคะ
เออ
ในภาพบรรยายแล้วกันค่ะ
ทะเลทรายที่นี่คือทะเลทรายค่ะทุกคน
ทรายแดงค่ะทรายแดง
ทรายแดงนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนรู้ว่าถ้าทุกคนเห็นทรายแดงที่นี่แล้วทุกคนนึกถึงอะไร
เขากำลังก่อสร้าง
มีการลงสองเกมที่ไหนบ้างคะเนี่ย
เห็นรถแมคโครไหมคะ
พี่มินเห็นที่นี่แล้วพี่มินนึกถึงอะไร
เขาชนไก่วะ ตรงนี้เลยเนี่ยเขาชนไก่
พี่ว่าเห็นที่นี่แล้วนึกถึงอะไร
เหมือนกองทรายแถวบ้านนะ หรือว่ามางานเจดีไม่ใช่
บูลลี่อ่ะ
ข้างบ้านมีก่อสร้าง ข้างบ้านเลยข้างบ้านมีก่อสร้างครับ
ที่นี่เขาบอกว่าทรายละเอียดคนแนะนำเอาทรายกลับไปด้วย
ไปใส่ถึงไม่ชอบเลย
นี่ฉันไม่เดินขึ้นนะฉันเดิน
ขอสัมภาษณ์ fashionista
fashionista เหรอ ลืม power bank เช้านี้ ดีรถยังไม่ไปไหน
เอ้ย
ร้อนมากเลย
ยูทูบเบอร์เนี่ย
เราลองเล่นในนั้นไหมมันมีสไลด์ลงมานะ
ไม่เอาอะกลัว
พอแล้วเราไม่ต้องขึ้นไกลเรา
สไลด์ลงมาได้
สะบัดผ้าพร้อมกันค่ะนักเรียน
เอากล้องมาดิเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ประทับใจไหม
ถอดแว่นไม่ได้เลย
เรสแซน
แล้วก็
ใช่ไหม
ที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันคะ
ที่เราไปเดี๋ยวเราไป ขับนั่งรถไปอีก40 นาทีไปกินข้าวเที่ยง แล้วก็ไปทะเลทรายขาวครับ อันนี้เป็นทะเลทรายแดงที่เขาบอกว่าสีมันจะไม่แดงเป็นสีเหลืองๆส้มๆใช่ครับทรายก่อสร้างบ้านเราแหละถ้าคิดสีไม่ออก
แล้วคาดหวังกับมื้อกลางวันแค่ไหนคะ
อะไรนะครับ
คาดหวังกับมื้อกลางวันแค่ไหน
ขอให้มันกินได้สักอย่างสองอย่างก็พอแล้ว
One hour later.
เท่าไหร่ใส่ให้หมด
เอาให้หมดแม็ก
Rồi đó. Rồi, vui vui sinh nhật nhé.
คันเร่งมีเท่าไหร่
เอาtừ từ hả?
คือเบาๆเนาะ
อ้าว เล่นรถไฟเหาะอยู่นะ โอ้ สุดยอด
อัน
โอ้
เยอะเดียวเลย
<laughs>
อยู่ๆก็อยากจะออกกำลังกายตอนเที่ยงคืน
ฟิตอยู่แล้ว
จริงจังแค่ไหนกันเนี่ย
ออกกำลังกายคือสิ่งสำคัญของพวกเรา
ระหว่างออกกำลังกายกับกินเบียร์
ถ้าร่างกายเราพร้อมอ่ะเราก็จะกินเบียร์ได้ดี